ที่เรียกว่า ทำตนให้เป็นที่พึ่งของตน หรือจงเตือนตนด้วยตนเอง ที่มันจะทำผิดทำชั่วก็ถ้าจิตมันรู้อยู่ ว่า มันคิดจะให้ทำชั่วอย่างนั้น คือผิดเป็นสิ่งเป็นของที่ผิดศีล เพียงกายไปทำเขา อะไร วาจาไป ทำเขา ผิด เช่นพูดโกหกไหม พูดคำหยาบ กล่าวคำหยาบ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ให้เขาเป็นมันไปผิดศีล ถ้าส่วนจิต <coughs> การที่ทำผิดมันอยู่ที่จิต จิตสั่งมันจึงจะทำผิดได้ ถ้าจิตห้ามไปแล้วมันก็ไม่กล้าทำผิด ในการที่จิตจะห้ามก็ต้องจิตต้อง มีปัญญา รู้ว่าที่ไม่ให้ทำนั้น เพราะว่ามันชั่ว มันเป็นบาปมันเป็นโทษ คือที่เรา มันคิดจะทำ แล้วก็ มีสติอยู่ แต่ที่ มันไม่ทำเพราะละอาย บาป ก็เลยไม่สั่งถ้าจิตละอายต่อบาป มันก็ไม่สั่ง หรือจิตเกรงกลัวบาปมันก็ไม่สั่งเพราะความชั่วนั้นเป็นบาป เมื่อมีบาปมันก็มีกรรมเป็นธรรมดา มีบาปก็มีกรรมมีบุญก็มีกรรม เป็นกรรมทั้งนั้น แต่เรียกว่ากรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรม กรรมชั่วก็เรียกว่าอกุศลกรรม คราวนี้กรรมดี ใครสร้างกรรมดีอยู่ตลอดเวลา เขาทำให้ผู้นั้นมีความสุขตลอดเวลา ถ้าทำความชั่วอยู่ บ่อยๆหรือทำเป็นประจำ มันก็ได้รับทุกข์ เรื่องนี้มีเรื่องหนึ่ง ให้พบในหนังสือมา ชื่อนายมี เป็นคนที่ว่าหากินทางปาณาติบาต เป็นพรานนกกระจอก เขามีตาข่าย ไปตามหมู่บ้านตาม <coughs> ที่มีนกกระจอกชุมๆ แล้วก็มีลูกน้องช่วยเหลือทำงาน ลายนกกระจอกบินเข้าไปติดตาข่าย ติดตาข่ายแล้วก็ เขามีกรงสำหรับเก็บใส่กรงไว้ วันหนึ่งได้เต็มกรงก็กลับไปบ้าน เมื่อกลับไปบ้านไปถึงก็ ต้มน้ำร้อนไว้ เป็นกระทะใหญ่ เขาเอา ไอ้นกกระจอกทั้งกรงเลย จุ่มลงไปในน้ำร้อนก็ตายนี่ แล้วก็เอามาถอนขน ตามเครื่องใน <coughs> เอาออกเสร็จส่งไป ตามร้านอาหารต่างๆทำส่งถึงร้านอาหารที่ มันทำอาหารกระป๋องส่งนอก ทำอย่างนั้น จนร่ำรวยสมบูรณ์ มีที่ดินมีบ้านอยู่หรูหรา มีรถยนต์ใช้ เป็นเรียกว่า ชั้นเศรษฐีย่อยๆและ ไม่มีความละอายต่อบาปเลย พออยู่ นานปีแล้ว กระดาษ10 ปีแล้วที่ทำอยู่ประจำ ทีนี้ก็เกิดเจ็บขึ้นมา พอเจ็บ เข้ารักษาที่โรงพยาบาล มันก็ไม่หาย มันผอมลงไปเรื่อยอาหารที่เคยกินได้ ก็กินไม่ได้ รักษาตัวนั้นจนว่าเงินทองก็ เสียไปมากไม่หาย แล้วก็อยู่ๆเมียที่ก็อยู่กับตนนั้น เห็นว่าสามีของตนใช้ไม่ได้แล้ว ก็ไปมีสามีใหม่ไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ แล้วก็ไอ้ทรัพย์สินบ้านช่องนั่นก็ต้อง ขายไปจนหมด เกลี้ยง แล้วตัวเองอ่ะ ตอนหลังนี่ก็ ต้องอาศัยบ้านผู้อื่นนอน ขออาหารผู้อื่นกิน ตอนนี้ต้องขอทานแล้ว แล้วความเจ็บเรียกว่าต้องคลานต้องคืบไปแล้วตอนหลัง เวลาตายตายตรงไหน เวลาตายไปนอนตายอยู่ข้างกรงที่ ใส่นกต้มทั้งเป็นนั่นแหละ นอนตายอยู่ข้างกรง อย่างนี้จะไปไหน ไป ก็ต้องไปนรกแน่นอน ไอ้กรรมนี่ มันเกิดนิมิต ถ้ากรรมชั่วก็ตามกรรมดีก็ตาม คนที่จะตาย ถึงแม้จะถูกรถยนต์ชนตาย จะถูกฟันคอขาดตายถูกยิงตาย หรือตกน้ำตายอะไรก็ตาม ก่อนที่จิตมันจะทิ้งร่างออกไปนั้น จิตตอนนั้นมันสงบหยุดลงได้ ไม่ใช่ว่าคอขาดถึงก็ จิตไปแล้วไม่ใช่ มันหยุด ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ คติ <coughs> ที่ตนทำไว้ มันนึกมันคิดมันเห็นขึ้นมาเป็นมโนภาพ เป็นของจริง ถ้า <coughs> ฝ่ายอกุศลก็จะเห็นเป็น เปลวไฟเป็นหม้อทองแดงมี อะไรเหล่านั้นมีเจ้าหน้าที่แต่งร่างกายใหญ่โตกำยำถืออาวุธ มาจะจุดจะกระชากจะลากไป เห็นนิมิต งานกรรมฝ่ายอกุศล กรรมฝ่ายกุศลก็เห็น เป็นที่รื่นรมสุขสบายมีปราสาทเหมือนมี ปราสาทราชวังอย่างนั้น จะเห็น แล้วคติอันนั้นน่ะ พอมันเห็นแล้วผลของกรรมแหละมันคล้ายๆกับดึงดูดไป ให้ไปเกิดตามคติ ตามผลของกรรม คตินิมิต กรรมนิมิตสองอย่าง ที่มาเห็นที่มาได้เห็นขึ้นว่าตนทำอะไรไว้ทำอะไรไว้นะ เดี๋ยวว่า กรรม คติกรรมนิมิต ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างชัด ชัดมาก ติดหูติดตา อันนี้ <coughs> ไอ้คนที่จะตายสังเกตดู คนที่ทำบาปแล้ว เวลาจะดับจิตตื่น ลืมตาโพลงขึ้นมา มือจะคว้านะถ้าเสียงยังมีเรียกได้ก็เรียกช่วยด้วยช่วยทีช่วยทีกลัว คือไอ้เขาจะมาจับมาพาไปแล้วนั่น นั่นไปแล้วนั่นไปนรกแน่อย่างนั้น อันนี้ถ้าจะไปเป็นเปรต แล้วก็จะตาย ขอน้ำ กินหรือขออาหารกินมันหิวมันอยาก นั่น เพราะไอ้เปรตนั่นตัวร่างกายมันใหญ่ แต่ปากมันเล็ก เมื่อ ตายต้องเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย มันเห็นน้ำ ไปกินข้าวก็เป็นไฟ เห็นอาหาร อยากจะกินแต่ พอไปจับใส่เข้าปากมันก็เป็นไฟ ไปอย่างนั้นนะ เพราะผลของกรรม ในคนที่อยู่ในโลก ไอ้ทานไม่ทำนี่อย่าง ได้ไปเกิดในสวรรค์ได้เหมือนกัน แต่ มีศีลดี แต่ทานนี่ไม่ทำ ก็ไปเกิดสวรรค์ มันกินมีกินเป็นมื้อๆ บางเขากินกัน3 มื้อ 4 มื้อ ตัวเองน่ะกินมื้อเดียว มันมีไปอย่างนั้น การทำทาน การใส่ตักบาตรใส่บาตรทุกวัน <coughs> พระ หรือให้ทานอื่นๆในปัจจัยทั้งสี่ให้ทานเป็นอาหารก็ตายไปก็ไม่อดอยาก ไม่มีกินกับผู้อื่นก็แบ่งให้ เนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้ก็มี ยศเป็นนายพัน ทหารพิเศษ มีลูกมีเมียเมียก็เป็นนายร้อยลูกก็เป็นร้อยโทแล้วลูกผู้ชายลูกผู้หญิง ก็สำเร็จการศึกษา อีกคนกำลังศึกษา ตายไป2 ครั้งมาแล้ว ครั้งแรกตายไป10 กว่าชั่วโมง กลับมาครั้งที่สองก็ นานหน่อย แล้วก็กลับมาห่างไป เที่ยวสวรรค์มา แล้วก็ ที่จนได้มีเขาไปที่โน่นเขาบอกว่านี่อาหารกินสิ มีคนว่ามีที่อยู่ก็มี เขาบอกผู้ที่เฝ้าที่อยู่นั่นแหละ เป็นวิมานน่ะ เขาบอกนี่แหละบ้านของคุณ ที่ตัวเองอยากจะเข้าไปเขาบอกยังไม่ถึงเวลา เข้าไม่ได้ มีกุญแจก็เข้าไม่ได้ ทีนี้ตัวเองอยากจะเข้าไป ไอ้เทวดาที่เป็นผู้เฝ้านะ เนรมิตกายใหญ่ก็ถืออาวุธ เลยไม่กล้าเข้า บอกยังไม่ถึงเวลาเข้าไม่ได้ แต่อาหารมีให้ เอาอาหารมากิน พอหยิบอาหารอะไรมากินก็ตัวเองก็รู้ทันทีว่าไอ้นี่เราเคยทำบุญไว้ ในชาติที่เรา อยู่นั่นแหละ เคยใส่บาตร เคยไปถวาย ผ้าป่าอะไรต่ออะไรเหล่านี้ นึกได้หมด นั่นเห็นชัดอย่างนั้น แล้วเขาจะตายจริงแล้วก็ไม่กลัวตายเลย เวลานี้นะมีคน มาเชิญไป แสดงธรรมที่นั่นที่นี่ แทบทุกวัน กล่าวว่า ในอาทิตย์สัปดาห์หนึ่งต้องไปนอน โรงพยาบาลฟอกเลือด ครั้งละ5 ชั่วโมง แต่แล้วก็ออกเดินได้ร่างกายอะไรก็แข็งแรงดี แต่ผิวและกร้านดำไป ปาฐกถาบางแห่งก็เขาเชื่อตอนแรกๆก็20 คนได้ตอนหลังๆนี่ เป็นร้อย200ตอนหลังนี่เป็นพันที่คนอยากฟังกัน ก็ บอก จะ ที่จะตายจริง วันที่16 มิถุนาที่จะถึงนี่ ตายไม่กลับแล้วถึง เขาบอกเขาก็เตรียมตัวไว้พร้อมแล้ว แล้วตั้งแต่ไปมา2 หนแล้วก็ไม่ทำอื่นเลยทำแต่บุญทำแต่ทานทำ รักษาศีลมั่นคง นี่มันพิสูจน์ได้อย่างนี้ คนยังมีชีวิตอยู่ และนอกจากนั้นไอ้เพื่อนที่เป็นทหารด้วยกันเป็น ร้อยโทพันโท อะไรเหล่านี้ทั้งหมด10 คนมันได้สนิทกันมาก เอาบอกว่า พวกมึงนั่น ต้องตาย ภายในปีนี้ บอกอะไรด้วย ไอ้พวกนั้นมันไล่เตะเพื่อนๆกัน หาว่าบ้า แล้วลองดูได้ มีเพื่อนทหารทั้งหมด เป็นคนที่9มั้ง บอกว่าเขาด้านเชื่อ พอมาบอกแล้วก็ ไอ้ที่กินเหล้าเมายาก็เลิก มา ทำทานตักบาตรไปวัดรักษาศีลไม่เอา คนนั้นยังอยู่ นอกนั้นตายไปตามลำดับจริง แต่ไปอยู่สวรรค์ชั้นล่างๆมา เพราะมันทำบุญมันเหมือนกัน ตายไป หมดแล้วเหลือคนเดียว10 คนที่เขาเห็นไว้ ที่พอตายไป 2-3 คนตอนนี้ คนไอ้พวกเป็นเพื่อนกันเลยเชื่อ นี่เป็นเรื่องเป็นไปได้ อันนี้นะอาการที่ พระพุทธเจ้าสอนบุญสอนบาป จะสอนไว้ทำไม ถ้าไม่จริง และเป็นพระพุทธเจ้าจะมา พูดหลอก มนุษย์เทวดาได้ยังไง ไม่ได้ แต่ว่าสมัยปัจจุบันนี้กิเลสมันมาก จึง คิดว่าสิ่งใดที่ไม่เห็นด้วยตาเนื้อหูเนื้อหรือได้ยินด้วยหูเนื้อแล้วไม่เชื่ออย่างนี้เป็นต้น อย่างทางหมอทางแพทย์ ไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณมี นะครับไม่เชื่อหรอก ตายแล้วศูนย์ ไปเจอที่โรงพยาบาลประจวบผู้อำนวยการนะไม่เชื่อ ว่าผีมี ห้องที่หลวงพ่อเคย อาพาธแล้วไป พักที่นั่นห้องเบอร์8ทีนี้ก็ เกิด จากชาวบ้านหรือพระ อาพาธไปพักที่ห้องเบอร์8อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ทีเดียว ไม่ต้องนอนกัน เอามา เปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็ยืน แลบลิ้นยาวมั่งทำตาเหลือกมั่งอะไรบ้าง นะ ต้องนิมนต์ เอาพอไปสวดมนต์ทั้ง2 ครั้ง หาย ใจมาแล้วพออยู่แล้วไม่เห็นมีอะไรไม่มีหรอก นี่มันเป็นของเป็นอย่างนี้ อันที่นำเกร็ดต่างๆมาเล่าเนี่ย ก็เพื่อให้เรามีความเกรงกลัวบาป ละอายบาป อย่าทำ ทำแต่บุญแต่กุศล ทำไปเลย ไอ้จะให้เห็นผลทันตาเหมือนกับว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาจากตลาดมาถึงกินแล้วอิ่ม เราทำบุญแล้วก็ถึงได้บุญทันทีได้ขึ้นสวรรค์ทันทีมันเป็นไปได้หรือ มันต้องถึงวันถึงเวลามา ทำไว้แล้ว บุญนี่ มันก็ไม่ใช่ว่าต้องใส่ในเซฟในตู้อะไรเก็บไว้ไม่ มันอยู่ที่ใจเรา ไม่หนักไม่อะไรตรงไหนเก็บไว้ อันนี้คนที่ไม่อยากทุกข์ ก็รู้แล้วว่า บาปให้ผลเป็นทุกข์ บุญนั้นให้ผลเป็นสุข แล้วที่อยู่ในโลกนี้ที่ดิ้นรนนั้นหนาก็อยากหาสุขทั้งนั้น แต่มันหาไม่ถูก มันจึงทุกข์อยู่เรื่อย ถ้าหาถูกแล้วมัน มีสุขแน่ ฉะนั้น จงพยายามฝึกฝนใจของเรานั่นแหละ กำจัดความขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ซื่อไม่ตรงต่อเวลาไม่มีสัจจะไม่มีความอดทนในเหล่านี้ กำจัดให้มันหมดไป ถอยนะที่เราทำนี้ไม่ใช่ใครบังคับเรา เราทำเพื่อเราจะได้ แค่บุญที่เราได้นี้ นอกจาก มีอยู่ที่ตัวเราเป็นทุนที่จะไปในอนาคตแล้ว ยังให้ผู้อื่นได้ด้วย ผู้ที่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย มิตรสหายญาติทั้งหลาย ครูอาจารย์จนตลอดถึงกระทั่งเทพยดา บุญของเรานี้ยังให้ผู้อื่นได้ด้วยที่เรากระทำที่เรียกว่ากรวดน้ำกรวดน้ำก็คืออุทิศ ส่วนกุศลให้ผู้อื่นนั่นเอง อย่าเข้าใจว่าแผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลไม่ใช่แผ่เมตตาหมายความว่า เราให้อภัยต่อสัตว์ ทุกอย่าง เราไม่สร้างเวรกับสัตว์ใดทั้งสิ้น งานเดียวแผ่เมตตา ส่วนการกรวดน้ำคือให้บุญที่เราได้สร้างไว้แล้ว ได้ทำไว้แล้วให้ผู้อื่น การกรวดน้ำผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อออกจากกรรมฐานจะกรวดน้ำเดี๋ยวนั้นก็ได้ หรือ ตอนไหว้พระเย็นหรือไหว้พระตอนเช้า หรือนั่งตอนเช้าออกจากที่นะ นั่งกรรมฐานออกมาถึงแล้วก็ออกมาฌานหนึ่งแล้ว สติมันคืนดีแล้ว ก็ไหว้พระ แล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำ การกรวดน้ำและแผ่เมตตา ที่จะให้มีพลังสูงส่งได้ไกล ก็ให้นึกถึงฌานสอง ให้ขนลุกขนพองขึ้น เบ่งขึ้นได้แต่ต้องฝึก ให้นึกว่า ทางขวาง ตลอดสากลจักรวาล ทางขวาง คือ เหมือนต้นเสามันเรียกว่าทางตั้ง ทางขวางก็ต้นเสานอนลง ทางที่ขนานกับพื้นโลกเรียกทางขวาง ทั่วสากลจักรวาล ทางตั้ง เบื้องบน ถึง พระวกพรหม พระวคพรหม ก็คือถึงอรูปพรหมนั่นเอง ถ้า ชั้นล่างสุดถึงอเวจีมหานรก เรานึกอย่างนี้แล้วก็เบ่งปิติ ให้คนลุกสู้สู้ พลังของฌานนั่นแหละกระจายไปถึง แล้วก็เมื่อเราแผ่ผ่าน เทวดาทุกชั้น เทวดาชั้นกามาพจร6ชั้น พรหมโลก16ชั้น ถึงอรูปพรหม6ชั้น16 22ถึงพรหมโลกชั้นสูงสุดก็26ชั้นสวรรค์ ถึงชั้นที่26ถ้าเราให้ ถึง ทางโน้น พรหมหรือเทวดาเขายิ่งพรหมชั้นสูงเป็นผู้มีญาณแก่กล้าทั้งสิ้น เราให้ พระพรหมและเทวดา เขาก็คุ้มครองเรา เราให้เขา เขาก็ตอบแทนเรา ด้วย ดูแลคุ้มครอง ภัยพิบัติที่ไม่ใช่กรรม ป้องกันให้เราปลอดภัย นั่นแหละขนาด ไอ้ที่เครื่องบินตก พระ 4-5 รูปหลวงพ่อตายหมด มีคนหนึ่งเป็นหมอไม่ตายป้า ทำไมไม่ตาย ไอ้เครื่องบินของญี่ปุ่น <coughs> ของญี่ปุ่น747เครื่องบินใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่คนทั้ง400กว่าคนเนี่ย เครื่องระเบิดในอากาศ ตก เด็ก2 คน รอด นอกนั้น400กว่าตายเกลี้ยง นั่นเพราะอะไร ไม่บุญเลย เด็กตกลงมาก็บาดเจ็บนิดหน่อยยังนั่งอยู่ในเก้าอี้เครื่องบินนั่นแหละยังรัดอยู่ เก้าอี้พาเหาะลงมาแล้วมันลงมาได้ยังไง ทำไมคนอื่นตายหมด เนี่ย นี่แหละบุญนี่ มัน ที่พิสูจน์ได้เห็นมันก็มีอยู่ในโลกอยู่เรื่อยมีอยู่เรื่อย แต่ว่าเราไม่นึก เราไปยกไปว่าคนนั้นโชคดีไม่ตายเอาไปโชคไปโน่นเอาเป็นโชคไป ไม่ก็คนนั้นเคราะห์ดีไม่ตาย ให้คนที่จะมานึกแล้วเทวดาเขาช่วยเหลือ ไม่มี นั่นนะนี่อะ คนอย่างนั้นต้องเป็นคนมีบุญมาก ไอ้เรื่องเด็กไม่ตายนี่เคยพบมา2 ครั้งอะ เด็กเหมือนกันตกเครื่องบิน ไม่ตาย เราลองมาตกใน กองควางใหญ่วะ ไม่ตาย นี่เป็นไปได้ ฉะนั้น เราต้องเชื่อกรรม เชื่อบุญเชื่อบาปเพื่อให้มั่นคง แล้วก็ต้องรีบตักตวงใส่ตนไว้หาใส่ตนไว้ให้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหลือมากไม่ต้องกลัว แล้วเมื่อทำบาปแล้วอย่าคิดว่าเอาบุญไปลบอย่าคิด ลบกันไม่ได้ จบเพียงเท่านี้